เบิ่งรุ่นกลางๆเขากินครับ ใบชามา กินดีครับ อาย เซากินเลย โอ้ รุ่นใหญ่นี่ซุ่มกินเว้ย ใบชามาแม่นบ่ กินดีคักเด้อพี่น้องเอ้ย
ผักชะยา
เขากิน
บ้านเฮาเอิ้นผักชะยา
ผักชะยา นี่กินดีคักเด้อพี่น้อง คุณน่ะ
คนเอิ้นมะเขือกินใบ
เออ นี่ เห็นบ่นี่ อันนี้คือหอยเชอรี่ จากธรรมชาติเด้อพี่น้อง นี่คือ ผมไปเก็บมาจากคลองของอีสานเขียว เอามาปล่อย ผักอีโตนี่กินจนหมดเลย ก็ดีครับ ผักอีโตมันบ่ทำให้น้ำเสียครับ ก็กินดีคือกัน เห็นบ่ ไข่น่ะผมบ่เก็บบ่เป็นนี่ เพิ่นเก็บไข่เต็มทั้งข้างนี่ครับ ไข่ ก็ไข่